เป็นทิศทางโดยรวมของในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ
นะคะงั้นแสดงว่าเอาเป็นว่าสัปดาห์นี้เนี่ยให้ทำใจเราจะเห็นมูลค่าการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างบางเฉียบ
ครับ
แต่ไปรอลุ้น Santa Rally อย่างที่บอกว่า
ใช่ใช่
Santa Rally is coming หรือไม่ แต่ว่าโดยสถิติย้อนหลังเนี่ย2
coming
สัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์รองเนี่ยก่อนสุดท้ายเนี่ยจะค่อนข้างเงียบ จะไปพีคอีกทีในช่วงสัปดาห์หน้า
ครับ
สมมุติเอาคิดเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันคุณอภิชัยว่าสมมุตินะคะสมมุตินะสมมุติว่า
ใช่ ครับ
Santa Rally ไม่เกิด ถ้าเขาไม่เกิดเขาเทเรา
ไม่เกิดนะครับ
เขาไม่ได้
ครับครับ
มาช็อป
ครับ
มันจะส่งผลอะไรบ้างตามมาต่อจากนี้
ครับ ครับ ครับครับก็ ถ้าสมมุติเขาขายแต่ผมยังประเมินว่ามันเข้าสัปดาห์ สองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยปกตินะครับในเรื่องของ ธุรกรรมซื้อขายก็จะไม่ค่อย action อะไรแล้วล่ะนะครับก็คิดว่าป๊อปเองคิดว่าโอกาสที่เขาจะขายเยอะๆเนี่ยมันไม่น่าจะเยอะนะครับแต่ว่าจับพลัดจับผลูก็ขายมาจริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมองว่าเขาอาจจะมองในเรื่องของความกังวลในเรื่องของตัวในเรื่องของตัวเศรษฐกิจถดถอย ในช่วงปีหน้านะครับซึ่งมันก็มีเค้ารางว่าจะมาแต่ว่ามันจะมาเนี่ยเราจะเริ่มเห็นตัวเลขเริ่มหมดตัวจริงจังเนี่ยประมาณหลังไตรมาส 2 ปีหน้า นะครับที่อาจจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มจะไม่ไหวละเริ่มอาจจะเห็นแรงแผ่วของสหรัฐแล้วก็ยุโรปเพราะฉะนั้นในช่วงนะครับในช่วงไตรมาส 1 ปีหน้าจริงๆเนี่ยมันยังเป็นสถานการณ์ที่อาจจะยังเป็นในช่วงของปอด ข่าวร้ายอาจจะยัง ไม่ชัดเจนในเรื่องของ recession นะครับถ้าเม็ดเงินยังจะก็ยังผมว่าก็ยังมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาเก็งกำไรในตลาด ฝั่ง emerging นะครับซึ่งโมเมนตัมเศรษฐกิจในช่วงต้นปีเนี่ยมันฟื้นตัวดี นะครับมันถ้าปรับฐานถ้าหลุด 1,610 จุดมาจริงๆตลาดอาจจะต้องถอยไปดูแนวรับบริเวณ 1,600 ต้นๆนะครับก็คงเน้นเรื่องหลัง ถ้าหลุดลงมาก็โชคดีว่าอาจจะมีแกลบในการ เทรดที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เน้นไปการทยอยซื้อนะครับที่บริเวณ 1,600 1,600 จุดหรือว่าต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับก็เป็นการปรับพอร์ตไปทยอยรับบริเวณนั้นนะครับเพราะก็คาดว่า ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยดู แนวโน้มของทิศทางเขาดูจะยังไม่เยอะนะครับในเรื่องของ recession ถ้ามาจริงน่าจะเป็นครึ่งปีหลัง ซะมากกว่านะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมารอดูทิศทางงั้นแสดงว่า เซตไทยปลายปีนี้สมมติถ้าไม่เกิดก็จะดูไม่หวือหวาแต่ถ้าเกิด
ครับ
ความหวือหวามันจะผลไปตอนแรกเรามองว่าเอ๊ะถ้าเกิดหรือไม่เกิดเนี่ยมันจะไปส่งผลที่ January effect หรือเปล่า
ครับครับก็ทิศทางก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้ามี January Effect ก็ ตลาดในช่วงต้นเดือนมกราคมก็อาจจะมีแรงซื้อเข้ามา ก่อนนะครับแต่ว่าก็ต้องระวังครึ่งหลังของเดือนนะครับเพราะมันก็จะมีทั้งแรงขายของนักลงทุนในประเทศจาก
อือหือ ค่ะ
LTF เนี่ยที่มัน
อืม
ครบกำหนดปีหน้าก็พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงถ้ามันตลาดเกิดไม่ลงแล้วมันพุ่งขึ้นในช่วงปีหน้าเนี่ย ถ้าตลาดสมมติยืนตรงนี้ได้จริงๆแล้วก็ มีแรงซื้อเข้ามาในช่วงต้นปีช่วงนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่ดีอาจจะ จังหวะของการขายทำกำไรออกไปบ้างนะครับเพราะกรอบของตัวดัชนีเนี่ยถ้าตัวเซ็ตเนี่ยมันเขาไม่สามารถทะลุ 1,650 จุดขึ้นไปได้เนี่ย
ค่ะ
โมเมนตัมตลาดมันจะเป็นภาพของการแกว่งแคบๆ รอสัญญาณความชัดเจนว่าจะปรับขึ้น ไปด้านบนหรือว่าจะปรับฐานลงมาด้านล่างนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้มันก็จะเหมือนภาวะก็จะค่อนข้างจะแบบตลาดก็ดูเป็นภาพของการไซด์เวย์แคบๆดูเหมือนจะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่นะครับก็คงต้องจับสัญญาณตรงนี้อีกทีในช่วงต้นปีนะครับ
ค่ะนอกเหนือจากที่การรอคอยกับ Santa Rally แล้วนะคะสำหรับเซตในไทยค่ะยังพอมีอะไรให้ปัจจัยดีให้นักลงทุนไทยได้รอลุ้นสำหรับก่อนปีได้ไหมคะคุณอภิชัยคะ
ครับ ครับ ก็สัปดาห์นี้เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าจะมีในเรื่องของการนำมาตรการพวกกระตุ้นกำลังซื้อเข้ามา
อืม
ให้ครม.พิจารณาหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ก็มีโอกาสนะครับที่จะ เป็นมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อในช่วงต้นปีหน้านะครับในผ่านพวกนโยบายพวก ช็อปดีมีคืนนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามีการอนุมัติในช่วงต้นปีหน้าจริงๆเนี่ย หุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับซึ่งสัปดาห์ก่อนก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ มี performance ตลาดดีกับตลาดนะครับก็น่าสนใจนะครับซึ่งวันนี้เราก็แนะนำในส่วนของตัว Home Pro นะครับก็ทิศทางในส่วนของ
ค่ะ
Home Pro เองก็เนี่ยได้ประโยชน์ตรงนะครับหลังจากที่เรามีการเปิดเศรษฐกิจนะครับมีการเปิดภาคท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ ผ่านในช่วง ภัยน้ำท่วมมาแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วงของการจับจ่ายใช้สอยซื้ออุปกรณ์นะครับเครื่องใช้ในบ้านเพื่อบางส่วนก็ซ่อมแซมบางส่วนก็ใช้เป็นอุปกรณ์ในช่วงปลายปีนะครับประกอบกับในส่วนของมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อถ้าเข้ามาตรงนี้ก็ เป็นแรงหนุนช่วยให้การตัดสินใจซื้อเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วก็ภาพโดยรวมในส่วนของโฮมโปรในช่วงไตรมาส 4นะครับในส่วนของยอดขาย สาขาเดิมเนี่ยเราคาดว่ามีแนวโน้มน่าจะเห็นการขยายตัวนะครับได้เนื่องจากเขาก็ในช่วงไตรมาส 4เขามีจัดการจัดงานเป็น Home Pro Living แล้วก็ Home Pro Expo 2งานตรงนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของยอดขายส่วนตัว gross profit นะครับตัวอัตรากำไรเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะรักษาระดับประมาณสัก 27% ได้นะครับเนื่องจากต้นทุนสินค้า ในช่วงในระยะต่อไปเนี่ยต้นทุนในเรื่องของต้นทุนสินค้าก็ บางอุปกรณ์เนี่ยนะครับอย่าง ก็มีแนวโน้มลดลงนะครับตรงนี้น่าจะรักษาระดับ ตัวอัตรากำไรขั้นต้นไว้ได้นะครับแล้วบริษัทเขาก็เน้น ขายสินค้าที่เป็น house brand ก็คือสินค้าที่ในหมวดที่เขาผลิตเองมันก็ตรงนี้มันก็ช่วยตัวในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นนะครับแล้วก็สำหรับ ปีที่ผ่านมาเขาก็มีการเปิดสาขา เพิ่มขึ้น7สาขานะครับปีหน้าก็จะขยายตัวในเรื่องของสาขาออกไปอีกรวมถึงมีการแผนในเรื่องของการเข้าไปลงทุนในเวียดนามนะครับในส่วนของกำไรปีนี้ทั้งปีนะครับก็ คาดว่าอยู่ที่ 6.3 พันล้านบาทแล้วก็ปีหน้าคาดว่าน่าจะกำไรฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับขึ้นไปที่ประมาณ 7.1 พันล้านบาทก็เป็นการเติบโตกำไรของปีหน้าประมาณ 13-14% นะครับราคาหุ้นก็ยังต่ำกว่าราคาปัจจัยทางพื้นฐานนะครับโดยราคาเป้าหมายเราวางไว้ที่17 บาทนะครับปัจจุบันราคาหุ้นก็อยู่ประมาณ15 บาทก็ยังมีแกลบในการ ซื้อนะครับอีกประมาณ2 บาทก็แนะนำซื้อนะครับในส่วนของตัวโฮมโปรครับคุณจอย
แนะนำซื้อนะคะสำหรับตัว Home Pro ค่ะราคาเป้าหมายคือ
ครับ
17 บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นหุ้นเด่นนะคะแต่ตอนนี้ตลาดเปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ ครับ
ตลาดก็บวกขึ้นนะคะ เบาๆ แต่ยังถือว่าอยู่ในแดนบวกอยู่นะคะ
เบาๆครับ
ก็บวกไปประมาณยังไม่ถึง 1 จุดนะคะ <laughs> แต่ก็ยังถืออยู่ในแดนบวกอ่ะโอเค
ใช่ครับ
ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราดูกันไปยาวๆว่าเอ๊ะพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ย้อนกลับมาคุณอภิชัยนะตอนนี้เนี่ยตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นนิดนึงนะคะ
ครับครับครับ
เนื่องจากว่า
นิดนึงใช่ใช่ใช่
ก็ มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเรียกว่าดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นแล้วกันนะคะ แต่ว่าภาพรวมของดอลลาร์ถ้าเรียกว่ามองในเรียมีโอกาสกลับไปอ่อนค่าต่อเนื่องหรือเปล่า
ครับ
เพราะตอนนี้สิ่งที่มีการคาดหวังก่อนหน้านี้ก็คือว่าเมื่อดอลลาร์อ่อนหุ้นก็จะมีการปรับขึ้นแบบนี้ค่ะ
อ่า มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยปีที่ผ่านมาทั้งปีมันได้แรงหนุนจากในเรื่องของดอกเบี้ยที่มันเร่งตัวขึ้นตลอด นะครับตอนนี้ภาพก็คือเหมือนเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าดอกเบี้ยปีหน้าก็ ตอนนี้มีแกลบการขึ้นอีกประมาณสัก 0.75 มันไม่ใช่จังหวะการขึ้นแบบปีที่ผ่านมาขึ้นยิง 2% กว่า 3% ทั้งปีเพราะฉะนั้น แรงหนุนจากที่ทำให้ดอลลาร์แข็งมากๆในช่วงนี้มันก็จะเริ่มลดลง นะครับขณะเดียวกันเนี่ยกับกันเนี่ยตัวเศรษฐกิจสหรัฐที่ มีแนวโน้มที่มันจะอ่อนตัวลงเนี่ยมันเป็นแรงกดดันให้ทำให้ดอลลาร์อ่อนตัวลงด้วยนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้ ค่าตัว dollar index นะแม้ว่าไอ้ตัวการประชุมเฟดออกมานะครับส่งสัญญาณปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ ดอลลาร์ก็กลับมาบ้างแต่ว่าไม่ได้แข็งค่าเหมือนในอดีตแล้วก็ค่าเงินบาท ก็ยังมีแนวโน้มที่ยังอยู่ในโทนที่แข็งค่าอยู่แหละนะครับช่วงนี้ก็ยังแข็งค่าอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังพอคาดหวังได้ว่า ค่าเงินบาทนะครับก็ยังอยู่ในโทนที่เรียกว่ามันคงจะไม่อ่อนค่ามากๆในช่วงที่ผ่านมานะครับค่าเงินบาทในช่วงปีหน้าก็น่าจะเป็นในช่วงของการ แกว่งตัวที่น่าจะมีเสถียรภาพนะครับการแกว่งตัวที่ไม่เป็นหวือหวามากนักนะครับเทียบกับ ปีที่ผ่านมาตรงนี้ก็ยังน่าจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ยังพอหนุนนะครับในเรื่องของโฟได้บางส่วนครับ
นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมอยากณตอนนี้ย้อนกลับมาอีกเรื่องหนึ่งคือประเด็นของความสัมพันธ์ของราคาพลังงานและก็ราคาหุ้นในปัจจุบันณตอนนี้เป็นยังไงคะเพราะดูแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ค่อยจะสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ค่ะคุณอภิชัยคะ
ในแง่ไหนเอ่ยราคาพลังงาน
ค่ะ
ก็ทิศทางในส่วนของตัวราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ก็แนวโน้มก็เป็นภาพของการลดลงนะครับอย่างสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตัวราคาน้ำมัน
ค่ะ
WTI ก็ลงไป 4% กว่าเบนซ์เนี่ย 3.9% นะครับก็หลักๆมาเรื่องในเรื่องของอุปสงค์นะครับที่มัน อาจจะยังมีแนวโน้มฟื้นตัวไม่เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางราคาน้ำพลังงานช่วงนี้นะครับก็แรงกดดันเนี่ยถือว่าต่อเงินเฟ้อนะครับต่อเศรษฐกิจในกลุ่ม emerging เนี่ยมันลดแรงกดดันลงนะครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะส่งผลบวกนะครับให้กับหุ้นบางกลุ่มนะครับที่ต้นทุนเป็นน้ำมันเหมือนกันนะครับซึ่งที่เรามองก็มองว่าอย่างกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยก็หลังจากที่ไตรมาส 3เนี่ยมันกำไรเนี่ยมัน ปรับตัวลดลงส่วนหนึ่งมันเป็นขาดทุน stock loss นะครับไตรมาส 4เนี่ย บางตัวเนี่ยคาดว่าน่าจะมีสัญญาณกำไรของกลับมาฟื้นตัว Q on Q นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว PTTGC นะครับหรือปูนใหญ่เนี่ยนะครับคาดว่ากำไรในช่วงไตรมาส 4 น่าจะเห็นการฟื้นตัวแบบ Q on Q นะครับหรือว่ากลุ่มที่มีต้นทุนเป็นน้ำมันใช้น้ำมันเป็นหรือว่าเคมีเยอะๆในการ ทำธุรกิจอย่างกลุ่มสีอย่าง TOA อย่างเงี้ยนะครับต้นทุนเขาเป็น เกี่ยวกับพวกปิโตรเคมพวกนี้เยอะนี่ก็คาดว่าน่าจะได้ ประโยชน์ในเรื่องของต้นทุนน้ำมันที่ลดลงว่ามันจะมีบางกลุ่มนะครับบางตัวเนี่ยที่มันจะได้ประโยชน์จากราคาน้ำมันที่ลดลงเพราะฉะนั้นเราก็เน้นนะครับก็เลือก selective นะครับอย่างหุ้นกลุ่มพวกนี้ 3-4 ตัวเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเทรนด์น้ำมันที่ช่วงนี้ที่ปรับตัวลดลงครับคุณจอย
นะคะเอาละค่ะถ้าดูจากความเงียบของตลาดณตอนนี้แนะนำนักลงทุนยังไงดีคะก็คืออย่างที่บอกว่าควรกระชับพอร์ตเลยไหมหรือว่าไปเพิ่มเป็นตราสารหนี้หรือว่าพันธบัตรแทนดีคะ
ครับ ครับ ครับก็คงพอร์ตถือหุ้นนะครับของเราก็ยังคงลักษณะของการถือ พอร์ตหุ้นเนี่ยไม่เกิน 60% อยู่แล้ว
อืม
นะครับก็ใช้บริเวณ 1,610 จุดเนี่ย
ค่ะ
เป็นเกณฑ์นะครับถ้าหลุด 1,610 จุดก็อาจจะลดลงในระดับ 55 หรือ 50 นะครับแล้วก็พอร์ตในส่วนของตราสารหนี้เนี่ยก็มีในพอร์ตประมาณสัก 30% นะครับแล้วก็ 10% ก็อาจจะเป็น ในส่วนของกองอาจจะเป็นในส่วนของทองคำสัก 5% แล้วอาจจะถือเป็นสดไป สัก 5% ก็ได้นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยถ้าในส่วนของ อัตราดอกเบี้ยนะครับก็ มีทิศทางที่ มันฟื้นมันอัตราดอกเบี้ยบ้านเราก็อาจจะไม่ได้เร่งตัวแรงนะครับก็ในส่วนของ กองทุนนะครับที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บางตัวเนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะกลับมามีความน่าโดดเด่นน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
นี่แหละค่ะนะคะ ก่อนที่จะลากันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้ถ้าหาหุ้นดีรับปีกระต่ายคุณอภิชัยให้นักลงทุนแนะนำไปเน้นกลุ่มไหนและถามต่อเลยว่ากลุ่มไหนและกลุ่มไหนที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลยณตอนนี้เชิญเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับก็ในส่วนของกลุ่มที่คาดว่าน่าจะยังเห็นกำไรช่วงไตรมาส 4ฟื้นตัวดีนะครับก็ยังมองกลุ่มค้าปลีกนะครับอย่างโฮมโปรโกลบอลพวกเนี้ย ดูโฮมนะครับคอมเซเว่นพวกเนี้ยยังคิดว่าราคาหุ้นยังพอมี upside อยู่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากการปรับขึ้นค่า FT นะครับชัดเจนในช่วงไตรมาส 4เดี๋ยวต่อไตรมาส 1ปีหน้าก็ยังขยับ น่าจะขยับ FT ต่ออีกนะครับอย่างกลุ่มโรงไฟฟ้าหลายตัวก็น่าจะมีรายงานผลกำไรที่ดีนะครับอย่างตัว กราฟ GPSC B-Grimm พวกนี้นะครับก็จะเป็น2กลุ่มหลักๆที่ ตัวเลขกำไรน่าจะเห็นการเติบโตโดดเด่นชัดเจนในช่วงไตรมาส 4นี้แล้วก็ต่อไตรมาส 1ปีหน้านะครับส่วนกลุ่มที่นะครับอาจจะยังมีความผันผวนอยู่นะครับก็คงอาจจะต้อง จับตาในส่วนของกลุ่มที่เกี่ยวกับกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับก็ต้องดูความผันผวนของราคาน้ำมันว่าทิศทางจะกลับ มาผันผวนอย่างไรนะครับถ้าราคาน้ำมันลงก็ไปเน้นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากต้นทุนน้ำมันที่ปรับลดลงอย่างที่เรียนแจ้งไว้ในช่วงต้นรายการนะครับส่วนกลุ่มที่จะ performance แย่ๆปีหน้าจริงๆเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยก็ยังไม่ชัดมากน่าจะเป็นภาพของการทรงๆตัวเพราะว่าทิศทางในเรื่องของในช่วงของเราของบ้านเราในช่วง ครึ่ง first half เนี่ยมันน่าจะได้แรงหนุนจากข่าวร้ายที่ยังไม่เข้ามาแล้วก็ในเรื่องของการเลือกตั้งที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยมันน่าจะทำให้กิจกรรมเศรษฐกิจเนี่ยมันคึกคักในทางที่ดีกลุ่มที่อาจจะ
อืม ค่ะ
กำไรอาจจะหดตัวต่ออาจจะเป็นลักษณะของกลุ่มโรงพยาบาลที่ ปี2ปีก่อนเนี่ยกำไรดีมากนะครับแล้วราคาหุ้นมันฟื้นตัวโดยเฉพาะกลุ่มโรงพยาบาลขนาดกลางเนี่ยอาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะราคาหุ้น
อืม
ก็ในช่วงที่ผ่านมามันก็ปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับ
เอาละค่ะนะคะยังไงเช้านี้ขอบพระคุณมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะแหมเราก็อย่างน้อยเนี่ยก็ได้หลายมุมมองแล้วก็ยังได้เป็นหาหุ้นดีรับปีกระต่ายแล้วก็กลุ่มที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะได้ครบหมดเลยนะคะขอบพระคุณมากๆสำหรับช่วงเช้ากับคุณอภิชัยเรามนชัยค่ะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์คิงฟอร์ดจำกัดมหาชนขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีครับพี่จอยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเอาละค่ะทุกท่านคะมาเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะณตอนนี้เนี่ยแนวรับสำคัญยังคงอยู่ที่ 1,610 จุดนะคะ คืออยู่จุดเนี้ยป้วนเปี้ยนอยู่จุดเนี้ยมาพอสมควรแล้ว แล้วก็เหนียวจริงๆแต่ใน worst case ละกันถ้าแบบว่า Santa ไม่มาเราก็แบบแบ่งใจไว้ 50-50 เนาะถึงแม้ว่าตามสถิติ 2 สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยตรงมันจะเป็นอย่างนี้แหละแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าทุกครั้งเนี่ยมันไม่ได้มีปัจจัย recession เข้ามาเกี่ยวข้องไงแต่ครั้งนี้มันมีทั้งความกังวล recession มีทั้งอะไรหลายต่อหลายอย่างก็เลยกังวลที่ถามเนี่ย ว่าเขาจะมาไหม Santa ยังคง is coming อยู่ไหมนะคะ แต่สถิติที่ผ่านมามันมาเนาะ เขามาเนาะเขามา เอาเป็นว่าถ้ามา ก็คือเนี่ยยังอยู่ที่แนวรับสำคัญ 1610 แต่ถ้าไม่มาแล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าอาจจะมีการเทขายเทเราแบบนี้นะคะ หยุดการซื้อ ให้ลดพอร์ตหุ้นสักประมาณ 5-10% นะคะก็ 1610 สามารถ แนวรับสำคัญเป็นสัปดาห์นี้ แล้วก็เป็นเกณฑ์ของสัปดาห์หน้าด้วยนะคะส่วนปัจจัยอื่นๆนะคะหลักๆก็คงยังคงเป็นเรื่องของจีนเปิดประเทศค่ะที่ยังคงมีความหวังแสงสว่างคือตอนนี้เขาผ่อนคลายแต่ละมณฑลแต่ละเมืองกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็รวมถึงพรุ่งนี้ก็มารอลุ้นกันดูนะคะกับ การประชุมครม.พิจารณาเรื่องปากเรื่องท้องของประชาชนอย่างที่เราก็รอกันมานานและสุดท้ายก็ต้องคลอดสมาสักทีนะคะสำหรับการประชุมไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันนะคะแล้วก็อาจจะเป็นช็อปดีมีคืนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของบอกว่าหุ้นที่ควรที่จะ สะสมหุ้นดีรับปีกระต่ายนะคะเน้นไปเลยค่ะค้าปลีกนะคะมันจะเป็น Home Pro Global แล้วก็ Com7 นะคะรวมถึงโรงไฟฟ้าอย่าง Gulf GPSC แล้วก็ B.Grimm ส่วนหุ้นที่บอกว่าระมัดระวังนิดนึงละกันก็จะเป็นกลุ่มโรงพยาบาลนะคะแล้วก็ฟันธงหุ้นเด่นค่ะที่นำมาฝากเช้านี้ค่ะก็คือ Home Pro นะคะซึ่งถือว่าเป็นฟันธงหุ้นเด่นของเราเช้านี้ด้วยราคาเป้าหมายอยู่ที่ 17 บาทนั่นเองนะคะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากกันด้วยนะคะส่วนช่วงบ่ายเราจะไม่ได้เจอกันนะคะช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายก่อนสิ้นปีเราจะไลฟ์เฉพาะช่วงเช้านะคะเนื่องจากว่า เราจะไปอยู่แต่ละจังหวัดเราอาจจะแบบสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าช่วงเช้าเราเจอกันทุกวันถ้า สัญญาณไม่ผิดเพี้ยนนะตอนนี้ยังสัญญาณดีทุกคนก็แบบรับชมกันแบบไม่กระตุกเลยเนาะนะคะก็ถือว่าโอเคเยี่ยมมากๆเลยนะคะเอามีบ้างนิดนึงนะมีบ้างนิดนึงปากค้างปากเคิร์กันไปนะคะโอเคไม่เป็นไรนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวเราอัปโหลดเพิ่มเติมกันไปก็จะได้ไม่ค้างจะได้ไม่เสียอรรถรสในการรับชมขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะคะยังไงแล้วเดี๋ยวช่วงพรุ่งนี้เจอกันค่ะพรุ่งนี้เราเจอกับ คุณนิกธกฤษนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนนะคะก็เป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะที่แหมวิเคราะห์ได้เฉียบเช่นกันนะคะคุณนิกธกฤษพรุ่งนี้เจอกันนะคะจอยภัทรนิษฐ์โสพนันชัยลาไปก่อนแล้วขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเดี๋ยวจะรีบตัดคลิปแล้วก็ลงให้สำหรับช่วงเช้านี้กับหุ้นเด่นของเราด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะลาไปก่อนแล้วค่ะ